วิกฤตประกันสุขภาพที่คุณต้องรู้ก่อน หนึ่ง มกราคม หกแปด นี้ รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ ทราบไหมครับว่าประกันสุขภาพเนี่ยตอนนี้คปภนะครับได้เห็นชอบมีมตินะครับที่จะเห็นพ้องว่าคนซื้อจะต้องร่วมจ่ายกับบริษัทหรือที่เรียกว่า co-payment สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่กรณีนะครับ จริงๆปัญหานี้เกิดขึ้นมานานแล้วครับ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงของโควิด สิบเก้า ครับที่ว่าบริษัทประกันต้องรับผิดชอบค่ารักษาจำนวนมากครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยทางบริษัทประกันก็ได้ยื่นไปกับคปภครับ เลยเห็นมีมติว่า ผู้เอาประกันนะครับจะต้องมีส่วนร่วมในการจ่ายค่าใช้จ่ายในค่ารักษาพยาบาลหากเคลมเกินกำหนดครับ เงื่อนไขมีดังนี้ ข้อหนึ่งครับ ถ้าหากเคลมเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาเรียกว่า loss ratio นะครับ จะมีการเคลม สาม ครั้งขึ้นไป หรือมีการผ่าตัดใหญ่ สาม ครั้งขึ้นไปครับ และ loss ratio มากกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ร่วมจ่ายนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษานะครับ แล้วก็ถ้าเข้าเงื่อนไขข้อหนึ่งและข้อสองนะครับ เขาอาจจะร่วมให้เราเนี่ยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพราะฉะนั้นใครมีประกันสุขภาพต้องกอดไว้ให้ดีนะครับ อย่าลืมนะครับว่า หนึ่ง มกราคมนี้อาจจะต้องใช้ประกันสุขภาพรูปแบบใหม่ เพราะฉะนั้นใครไม่มีรีบทำเลยครับ หรือใครมีปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับประกันสุขภาพนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านข้างหรือด้านใต้นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวโอโมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ